สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกหลังเกมฟุตบอลนะครับ วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดสนามฤดูกาลใหม่เลยลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ชนะบอร์นมัธไป สี่ ประตูต่อ สอง สกอร์ก็ถือว่าเยอะทีเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สกอร์นี้แบบยิงกันเยอะเลยนะคะ
ครับผม แล้ววันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจด้วยเป็นบทถอดเสียงจากการแถลงข่าวหลังเกมของผู้จัดการทีมทั้งสองคนเลยครับ ทั้งอาร์เนอร์สล็อตของลิเวอร์พูลแล้วก็แอนโตนีอิราโอลาของบอร์นมัธ
อืม ก็น่าจะทำให้เราเห็นมุมมองจากทั้งสองฝั่งชัดเจนขึ้นนะคะ ว่าเขามองเกมที่เพิ่งจบไปนี้ยังไงกันบ้าง
ใช่ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาดูกันว่า เอ๊ะ ในมุมมองของโค้ชเนี่ย เกมนี้มันมีประเด็นอะไรซ่อนอยู่บ้าง ทั้งเรื่องแท็กติก ฟอร์มผู้เล่นคนสำคัญ หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสนาม มันส่งผลยังไงกับผลการแข่งขันนี้ครับ
ได้เลยค่ะ งั้นเราเริ่มจากฝั่งทีมเยือนก่อนไหมคะ บอร์นมัธของแอนโตนี อิราโอลา
ได้เลยครับ อิราโอล่าว่ายังไงบ้างครับ แพ้ไป สี่สอง นี่คงไม่แฮปปี้เท่าไหร่
ก็จริงๆ แล้วเท่าที่ฟังนะคะ เขาก็ดูจะเรียกว่ายังไงดีล่ะ พอใจกับฟอร์มการเล่นโดยรวมนะ คือเขารู้สึกว่าทีมสู้ได้ดี เกมมันค่อนข้างจะสูสีกันมากๆเลย
อ้าวเหรอครับ สูสีแต่สกอร์ออกมา สี่สอง นี่นะ
ใช่ค่ะ อันนี้แหละที่เขาผิดหวัง คือผิดหวังกับผลการแข่งขัน แล้วก็โดยเฉพาะการเสียไปถึง สี่ ประตู เขาเน้นเลยว่ารู้สึกว่ามันมันมากเกินไป ไม่ควรจะเสียเยอะขนาดนั้น เมื่อเทียบกับรูปเกมโดยรวมที่เขาคิดว่าทีมทำได้ดี
อืม น่าสนใจแฮะ ที่มองว่าเกมสูสีแต่สกอร์ขาดไป สอง ลูก แล้วเขามองว่าอะไรคือจุดที่ทำให้เกมมันเอ่อพลิกไปทางลิเวอร์พูลหรือว่าเป็นความผิดพลาดตรงไหนที่ทำให้เสียประตูเยอะขนาดนั้นครับ
จุดที่เขาชี้ชัดๆเลยนะคะ คือประตูที่ สาม ของลิเวอร์พูล ตอนนั้นสกอร์มันกลับมาเท่ากันที่ สองสอง แล้ว
ใช่ใช่บอร์นมัธตาม ศูนย์สอง แล้วกลับมา สองสอง ได้นี่ถือว่าโมเมนตัมกำลังมาเลยนะ
ใช่เลยค่ะ เขาก็บอกแบบนั้นเลยว่าทีมกำลังกลับมาสู่เกมได้ดีมากๆ กำลังมั่นใจเลย แต่พอเสียประตู สาม ปุ๊บเนี่ย เขาใช้คำว่ามันเหมือนทำลายเกมของทีมไปเลย โมเมนตัมที่สร้างมามันหายไปหมดเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจได้เลย คือเหมือนโดนหมัดน็อกตอนกำลังจะลุกขึ้นสู้นี่เอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ถึงแม้จะแพ้แล้วก็เสียดายประตูที่ สาม มากๆ เนี่ย อิราโอลาก็ยังบอกว่าเขาภูมิใจในตัวลูกทีมนะ ที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ตอนโดนนำไปก่อน ศูนย์สอง แต่ยังฮึดสู้กลับมาตีเสมอได้
ครับ อันนี้ต้องชมสปิริตของบอร์นมัธจริง
ใช่ค่ะ แล้วก็ชมอองตวงเซเมนโยเพนพิเศษเลยที่ยิงคนเดียว สอง ประตูในเกมนี้ ฟอร์มดีมาก
ๆ เซเมนโยนี่เด่นจริง ๆ ในเกมนี้ แล้วเรื่องแท็กติกล่ะครับ เห็นว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรในแดนกลางด้วย เพื่อรับมือกับลิเวอร์พูลโดยเฉพาะเลยหรือเปล่า
อ่าใช่ค่ะ มีการพูดถึงนิดหน่อยเรื่องการปรับตำแหน่งระหว่างฟิลิปบิลลิงกับอเล็กซ์สกอตค่ะ ไม่ใช่ทาเฟเนียนะคะ เหมือนพยายามจะสลับบทบาทกันเล็กน้อย อาจจะเพื่อช่วยเกมรับ หรือพยายามจะ pressing แดนกลางของลิเวอร์พูลให้หนักขึ้น
อ๋อครับ เป็นการพยายามแก้เกมในแดนกลางเนอะซึ่งลิเวอร์พูลก็ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งตรงนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ก็เป็นรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ผู้จัดการทีมพยายามปรับแก้กันไปในสนาม แม้ว่าผลสุดท้ายอาจจะไม่ได้อย่างที่หวังก็ตาม
ครับผม อ่ะ ทีนี้เราย้ายมาฝั่งผู้ชนะบ้างลิเวอร์พูลของ Arne Slot ชนะ สี่ ต่อ สอง น่าจะอารมณ์ดีเลยสิครับ
ก็ดูเหมือนจะใช่ค่ะ แต่ว่าประเด็นที่สล็อตเน้นมาก ๆ หลังเกมเนี่ยเออมันกลับไม่ใช่แค่เรื่องผลการแข่งขัน หรือฟอร์มการเล่นในสนามเท่าไหร่นะคะ
อ้าวเหรอครับ แล้วคนเน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
เขาพูดเยอะมากเรื่องบรรยากาศในสนามค่ะ โดยเฉพาะการแสดงความรำลึกถึงครอบครัวของเดียโกโชตาที่สูญเสียคุณพ่อไป มีทั้งป้ายผ้าจากแฟนบอล แล้วก็การที่แฟนๆ ร้องเพลง You Never Walk Alone ให้ในนาทีที่ ยี่สิบ ซึ่งตรงกับเบอร์เสื้อของโชตาพอดี
อ๋อ ใช่ใช่ เห็นภาพนั้นอยู่เหมือนกัน เป็นโมเมนต์ที่น่าประทับใจมาก
ใช่ค่ะ สล็อตบอกว่ามันเป็นอะไรที่ทรงพลังมากๆ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าประทับใจที่สุดในเกมนี้สำหรับเขาเลย ดูเหมือนว่าอารมณ์ความรู้สึกตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารออกมามากที่สุดหลังจบเกม
การที่ผู้จัดการทีมเน้นเรื่องแบบนี้มันก็น่าสนใจนะครับ มันสะท้อนถึงวัฒนธรรมสโมสร หรือว่าเอ่อมันเป็นการสร้างกำลังใจ หรือบางคนอาจจะมองได้ไหมว่าเป็นการเบี่ยงประเด็นจากฟอร์มในสนามที่อาจจะยังไม่ perfect นัก โดยเฉพาะการเสียไปถึง สอง ประตู
อืม ก็อาจจะมองได้หลายแง่มุมนะคะ แต่ถ้าฟังจากที่สล็อตพูดทั้งหมดเนี่ย เขาก็พูดถึงเกมในสนามด้วยนะ เขาบอกว่าโดยรวมแล้วเนี่ย มันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมเลย เป็นเกมที่เข้มข้นมากๆ ทั้งสองทีมเล่นกันแบบ เขาใช้คำว่า full gas คือใส่กันเต็มที่จริง
เต็มสูบเลยว่างั้นเถอะ
ๆ ใช่ค่ะ แล้วเขาก็ชมผู้ตัดสินด้วยนะ ที่ปล่อยให้เกมมันไหลลื่น ไม่เป่าหยุดบ่อยๆทำให้เกมมันสนุกต่อเนื่อง
แล้วเรื่องฟอร์มของทีมตัวเองล่ะครับ ชนะก็จริงแต่เสีย สอง ลูกนี่ถือว่าเยอะไหมสำหรับเกมในบ้านนัดเปิดสนาม
เขาก็ยอมรับค่ะว่าการเสียประตูมันเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะลูกแรกที่โดนตีไข่แตกตอนนำ สองศูนย์ เนี่ย เขาบอกว่ามาจากการเสียบอลง่ายๆ ในพื้นที่อันตราย เหมือนพยายามจะเล่นยากไปหน่อย
ครับ แล้วลูกที่สองล่ะครับ ที่โดนตีเสมอ สองสอง
ก่อนไปฟังเนื้อหาดีๆ ในช่วงต่อไป ต้องขอขอบคุณงามๆ Gizmo Thailand ที่เป็นผู้สนับสนุนรายการนะคะ Gizmo มีมากกว่า สิบสาม สาขาในพรีเมียมช็อปชั้นนำทั่วกรุงเทพ หรือใน เซเว่น อีเลฟเว่น ใกล้บ้านคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์มือถือ สายชาร์จ หูฟัง ฟิล์มกันรอย แบตสำรอง ลำโพงบลูทูธ พัดลม โอ้โห มีครบ สามารถสแกนได้เลยที่หน้านี้ หรือว่าสั่งออนไลน์ มีบริการจัดส่งให้ฟรี เมื่อซื้อสินค้าครบตามเกณฑ์ ยังไงอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ Gizmo อุปกรณ์เสริมดีๆ ที่คุณต้องมีติดบ้านกันนะจ๊ะ
ลูกนั้นเขาก็ยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดในการเสียบอลอีกเหมือนกัน แต่เขาก็ไม่ได้เจาะจงโทษใครเป็นพิเศษนะคะ กลับชมทีมด้วยซ้ำว่ายังมีความฟิตที่ดีวิ่งกลับมาช่วยเกมรับกันได้เยอะอยู่ แล้วก็ให้เครดิตบอร์นมัธด้วยว่าจบสกอร์ได้เฉียบคมจริงๆ คือมีโอกาสแล้วไม่ปล่อยให้พลาดไป
ก็คือยอมรับข้อผิดพลาด แต่ก็ยังมองในแง่บวกเรื่องความฟิตการวิ่งสู้ของทีม
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็พอใจกับการแก้เกมด้วยนะ โดยเฉพาะการส่งเฟเดริโก เคียซ่าลงสนามมาตอนที่สกอร์กำลังสองต่อสองพอดีเลย
อ๋อใช่ใช่เคียซ่าลองมายิงประตูที่ สาม ให้ทีมขึ้นนำสามต่อสองเลยนี่นา เป็นการเปลี่ยนตัวที่สำคัญมาก
ใช่เลยค่ะ ลงมาแล้วก็สร้างความแตกต่างได้ทันที ซึ่งสล็อตก็ยืนยันนะคะว่าเคียซ่ายังอยู่ในแผนการทำทีมแน่นอน ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวเรื่องความฟิตหรืออาจจะไม่ได้ลงเล่นต่อเนื่องนัก แต่การลงมายิงประตูชัยได้แบบนี้ ก็เป็นการตอบคำถามที่ดี
ครับผม ชัดเจนว่าเคซายังเป็นคนสำคัญ ทีนี้นอกจากเรื่องในสนามแล้ว มันมีอีกประเด็นใหญ่ที่เกิดขึ้นในเกมนี้ แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีเลย คือเรื่องที่อองตวนเซเมนโยของบอร์นมัธโดนเหยียดผิวจากแฟนบอลบางส่วน
อืม ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจมาก
เรื่องนี้ผู้จัดการทีมทั้งสองคนเขามีปฏิกิริยายังไงบ้างครับ
ๆ โอ้โห ทั้งคู่ประณามอย่างรุนแรงเลยค่ะ พูดตรงกันเลยว่าเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เด็ดขาด ไม่ใช่แค่ในวงการฟุตบอลนะ แต่ในสังคมโดยรวมเลย สล็อตนี่ระบุชัดเจนเลยว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลเองก็ไม่นิ่งนอนใจ กำลังทำงานร่วมกับตำรวจเพื่อสืบสวนหาตัวที่ทำผิดมาลงโทษให้ได้
ครับ เป็นเรื่องที่ต้องจัดการอย่างจริงจัง
แน่นอนค่ะ แล้วที่น่าชื่นชมมาก ๆ คือสล็อตยังพูดถึงสภาพจิตใจของเซเมนโยด้วยนะ เขาชมเลยว่าเซเมนโยแข็งแกร่งมาก ๆ ที่ถึงแม้จะเจอเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในครึ่งแรก แต่พอลงมาเล่นครึ่งหลัง เขายังคงมีสมาธิอย่างเหลือเชื่อ เล่นได้ดีแล้วก็ยิงประตูตีเสมอ สองสอง ให้ทีมได้อีกด้วย
โห สุดยอดเลยนะ ทั้งๆที่เจอเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจขนาดนั้น
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพ แล้วก็ความแข็งแกร่งทางจิตใจของเขาจริง ๆ อิราโอล่าเองก็คงภูมิใจในตัวลูกทีมคนนี้มาก ๆ เหมือนกัน
ครับผม แสดงว่าเกมนี้มันมีเรื่องราวมีอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมากเลยนะครับ ทั้งเรื่องดีๆ อย่างการให้เกียรติ การรำลึกถึงโชต้า แล้วก็เรื่องแย่ๆ อย่างการเหยียดผิว มันเหมือนส่งผลต่อบรรยากาศโดยรวมของเกม แล้วก็น่าจะส่งผลต่อนักเตะในสนามไม่น้อยเลย
ใช่เลยค่ะ มันทำให้เราเห็นเลยว่าฟุตบอลมันมีอะไรมากกว่าแค่แท็กติก ผลแพ้ชนะหรือว่าฟอร์มการเล่นในสนามล้วนๆนะคะ ถ้าให้ลองสรุปมุมมองของผู้จัดการทีมทั้งสองคนแบบรวบรัดอีกทีเนี่ย
ครับ ใช่เลยครับ
ฝั่งอิราโอลาของบอร์นมัสเขาจะมองไปที่ performance ในสนามเป็นหลัก วิเคราะห์ว่าทีมเล่นดีตรงไหน พลาดตรงไหน โดยเฉพาะความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ที่มันนำไปสู่การเสียประตูที่เขาคิดว่ามันมากเกินไป
ครับ เน้นเรื่องในสนามเป็นหลัก
ใช่ค่ะ ส่วนฝั่งสล็อตของลิเวอร์พูลเนี่ย แม้ว่าจะพูดถึงเกม พูดถึงแท็กติก การแก้เกมเหมือนกัน แต่ดูเหมือนเขาจะให้น้ำหนักกับมิติทางอารมณ์ ความรู้สึกและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบๆ ตัวนักเตะมากกว่า ทั้งเรื่องที่น่าชื่นชมอย่างการรำลึกถึงโชต้า และเรื่องที่ต้องประณามอย่างการเหยียดผิว มันเป็นเหมือนธีมหลักในการพูดคุยของเขาหลังเกมเลย
เป็นการสรุปที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ คือคนหนึ่งมองที่รายละเอียดในสนาม อีกคนมองภาพรวมที่รวมถึงบรรยากาศและอารมณ์ความรู้สึกด้วย ซึ่งมันก็สะท้อนสไตล์การทำทีม หรือสถานการณ์ของทีมตอนนั้นได้เหมือนกันนะ
อืม น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
ครับผม การคุยกันวันนี้ก็ทำให้เราได้เห็นภาพเกมนี้จากหลาย ๆ มุมมองเลยนะครับ ทั้งจากมุมของโค้ชทั้งสองฝั่ง มันก็เลยมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้เหมือนกันนะว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้พวกบรรยากาศในสนาม หรือเหตุการณ์ต่าง ๆ ที่มันเกิดขึ้นรอบตัวนักเตะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดี ๆ อย่างการให้กำลังใจ การให้เกียรติ หรือแม้แต่เรื่องแย่ ๆ ที่ไม่คาดฝันอย่างการเหยียดผิวเนี่ย
ค่ะ
ปัจจัยพวกนี้มันส่งผลต่อสิ่งที่เรียกว่าโมเมนตัมของเกม หรือว่าสภาพจิตใจของทีมและนักเตะ แต่ละคนในสนามมากน้อยแค่ไหนกันแน่
อืม น่าคิดนะคะ
และผู้จัดการทีมเนี่ยเขามีวิธีการบริหารจัดการปัจจัยที่มองไม่เห็น จับต้องไม่ได้เหล่านี้ ควบคู่ไปกับการวางแท็กติกในสนามยังไงบ้าง มันคงไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่ซับซ้อนมาก ๆ เลยนะ การจัดการอารมณ์ความรู้สึกของคนทั้งทีมเนี่ย
ครับ ก็น่าจะเป็นประเด็นที่เราเอาไปขบคิดกันต่อได้อีกยาวเลยครับ หลังจากได้ฟังมุมมองของผู้จัดการทีมทั้งสองท่านในวันนี้
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันนะคะ ยังไงฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และปักตะไคร้ให้หวานใจนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้กันค่ะ บ๊ายบายค่ะ
กราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ Football Together สองสี่เจ็ด นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปักตะไคร้ให้นิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
Football together, twenty-four seven. Chasing dreams, we reach for heaven. One team, one fight, we stand as one. Glory's calling, the race ain't done.